นี่ทุกคนหยุดทำงานกันก่อน วันศุกร์ที่จะถึงนี้เป็นวันเกิดของพ่อตาผม ขอให้ทุกคนร่วมแสดงความยินดีด้วยการใส่ซองคนละ600 บาท นี่จ้ะ รับไปนะ จ้ะ
หัวหน้าคะหนูว่าใส่ซองคนละ600 บาทมันน้อยเกินไปนะคะเดี๋ยวหนูใส่ให้เลย 1,000 บาท
นี่ทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างนะมะนาวเป็นพนักงานฝึกงานที่มาใหม่แต่รู้จักเคารพและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ใหญ่
นี่ค่ะหัวหน้า ซองของหนู
ขอบใจนะจ๊ะ
หัวหน้าคะแต่ว่า หัวหน้าต้องพยายามหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มะนาวนี่มันเรื่องอะไรกัน
นั่น เหรียญอะไรเหรอคะ
1,000
แล้วนี่
1,000 มะนาวนี่แกกล้าล้อเล่นกับฉันแบบนี้เหรอ
ก็หัวหน้าล้อเล่นกับพวกเราก่อนนี่คะ วันเกิดของพ่อตาหัวหน้า มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเราสักหน่อย และที่สำคัญ ที่นี่เป็นบริษัทเป็นสถานที่ทำงานไม่ใช่ที่ขอทานเข้าใจนะคะ
มะนาว แกเป็นพนักงานใหม่ กล้าลองดีกับฉันแบบนี้ หลังจากนี้ไป อย่าหวังนะว่าจะได้ทำงานที่นี่อย่างมีความสุข
มะนาว หัวหน้าของเราเขาขึ้นชื่อเรื่องเจ้าอารมณ์มากเลยนะ แกไปทำให้เขาโกรธแบบนี้ฉันว่าต่อไปแกคงมีแต่ปัญหาแล้วล่ะ
คนอย่างมะนาวไม่เคยหาเรื่องใครก่อนแต่ถ้ามีใครมาหาเรื่องฉันก่อน ไม่ว่าใครหน้าไหนฉันก็ไม่ไว้หน้ามันทั้งนั้น อารมณ์เสีย ฮัลโหลค่ะที่รัก ฉันเพิ่งเลิกงานค่ะ กำลังจะกลับบ้านนะคะ ค่ะ
มะนาว นี่งานยังไม่เสร็จแกคิดจะหนีกลับบ้านนั่นเหรอ งานที่ฉันสั่งให้แกส่งอาทิตย์หน้าเนี่ยตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะเอาเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำไมหน้าว่างเปล่าแบบนี้ล่ะ
งานที่ให้ส่งอาทิตย์หน้าก็ต้องทำอาทิตย์หน้าสิคะ ถ้าหัวหน้าจะเอาวันนี้ ก็ได้แบบนี้แหละค่ะ
ฉันรู้ละว่าทำไมแกถึงได้จนแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าแกไม่รู้จักวิธีเข้าหาผู้ใหญ่ แถมแกยังขี้เกียจอีก ฉันขอแนะนำนะให้แกเนี่ยตั้งใจทำงานที่ฉันสั่ง อนาคตจะได้มีรถแอร์เย็นๆขับเหมือนชาวบ้านเขา นี่ Ford Ranger Raptor 4 ประตู <laughs>
Oops.
รถเบนซ์
ที่หัวหน้าพูดก็ไม่ผิดหรอกนะคะ ฉันก็ไม่ได้ขับกระบะสี่ประตูจริงๆ ถ้างั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บาย
คนอย่างมะนาว ไม่ได้มีเส้นสาย ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย แล้วทำไมถึงมีปัญญาขับรถเบนซ์ อ๋อ ฉันรู้แล้ว นี่ มะนาวมันยังเป็นเด็กอายุน้อยแต่กลับมีปัญญาขับรถเบนซ์ <laughs> สงสัยคงจะมีเสี่ยเลี้ยง <laughs> นี่คิดไม่ถึงเลยนะว่าหุ่นตูดใหญ่ๆ เฮ้ยคิดไม่ถึงเลยนะว่าหุ่นตูดใหญ่ๆอย่างมะนาวเนี่ยจะกล้าใช้ร่างกายหาเงินอีก <laughs> เฮ้ย โอ้ย นี่
นี่ปากของหัวหน้ากินปลาร้ามาหรือไงมันถึงได้เหม็นเน่าขนาดนี้เนี่ยแค่ฉันขับรถหรูกว่าถึงกับรับไม่ได้เลยเหรอไม่มีปัญญาซื้อรถเองถึงกับต้องสร้างเรื่องมาใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ อุ๊ย นี่ฉันพูดอะไรกับหัวหน้าของฉันไปเนี่ยตายแล้ว
ได้แกเก่งมากใช่ไหมมะนาวถ้าแกเก่งจริงเนี่ยงานโปรเจกต์ใหม่ที่คุยกับบริษัท KD Group ไว้แกก็ทำเองแล้วก็เสนอเองไปเลยสิแกกล้าไหมล่ะ
โอ้โห งานใหญ่ขนาดนั้นต้องทำทั้งอาทิตย์เลยนะ
ถ้าแกทำไม่ได้เนี่ยแกก็ไสหัวออกจากบริษัทนี้ไปซะ
แล้วถ้าฉันทำได้ล่ะ
<laughs> ถ้าแกทำได้งั้นเหรอถ้าแกทำได้นะฉันจะยอมเห่าเป็นหมาให้ทุกคนในบริษัทนี้ได้ยินเลย
อ้าวทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมคะ งั้นหัวหน้าก็ต้องซ้อมเห่าไว้เลยนะคะถ้าถึงเวลาที่ต้องเห่า หัวหน้าก็ต้องเห่าให้ดังๆให้ได้ยินทั่วทั้งบริษัทเลยนะคะ
ได้ฉันจะคอยดู
โอ้โห งานโปรเจกต์นี้แกทำออกมาได้ดีมากเลยอะฉันว่ายังไงลูกค้าก็ต้องชอบแน่นอน
หัวหน้า นี่หัวหน้าทำอะไรของหัวหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะต้องขึ้นไป present งานโปรเจกต์กับลูกค้าแล้วนะหัวหน้าทำแบบนี้หัวหน้าตั้งใจใช่ไหม
นี่แกวางแก้วไม่ดีเองนะจะมาโทษฉันได้ยังไง ทำไมกระโปรงเปียกนิดเดียวเนี่ยทำให้ไม่สามารถไปโชว์ของดีในการ present งานได้ก็เลยมาโกรธฉันงั้นเหรอ
ใช่แต่ฉันไม่จำเป็นต้องโชว์เพราะฉันมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความเข้มแข็งมากกว่าผู้ชายแบบหัวหน้า ต่อให้ฉันไม่ใส่กระโปรงฉันก็สามารถ present งานให้ลูกค้าพอใจในโปรเจกต์ของฉันได้
ได้ ฉันจะคอยดู
นั้นฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันพูดแบบนั้นออกไปแล้วด้วย แกดูสภาพฉันตอนนี้สิ เปียกไปหมดแล้วด้วย แถมเอกสารของฉันก็เละตุ้มเป๊ะไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกแกสู้ๆนะอ๋อใช่สิ ฉันเพิ่งซื้อกางเกงตัวใหม่มา แกไปใส่ก่อนแล้วกัน
อืม ขอบใจแกมากเลยนะ
โอ้โห สุดยอด
ไปกัน
อืม
คุณฟีฟ่าครับ คนที่จะมา present งานยังไม่มาอีกเหรอครับ
คุณตั้น มะนาวไปไหนเนี่ย มะนาวเป็นคน present งานโปรเจกต์นี้ไม่ใช่เหรอ
คุณฟีฟ่าครับ ที่จริงผมก็อยากให้โอกาสพนักงานใหม่คนนี้มากเลยนะครับ แต่ว่ามะนาวเขาไม่ยอมฟังผมเลย ตอนเช้าผมก็บอกให้แกเตรียมเอกสารแล้วนะครับ แต่มะนาวเขาก็ไม่ยอมทำอะไรเลย ตอนนี้ก็คงเตรียมเอกสารยังไม่เสร็จ ก็เลยไม่กล้ามานะครับ
ใครบอกว่าฉันไม่กล้ามาล่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่วันนี้ฉันมาสาย
แล้วงานโปรเจกต์ของคุณล่ะ
ทุกอย่าง อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ
ถ้างั้นก็เริ่มเลยครับ
งั้นขออนุญาตนำเสนอนะคะ telemedicine หรือเรียกว่าโทรเวชกรรมในยุค 2023 เราจะใช้ telemedicine ในการแพทย์ ในการรักษาด้วยค่ะ ข้อมูลทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละค่ะ
คุณฟีฟ่าครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับบริษัทที่เป็นมืออาชีพอย่างบริษัทของคุณ ยินดีที่ร่วมงานกันครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณนพ
เออพอดีว่าผมยังมีธุระถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เชิญครับ มะนาว วันนี้คุณ present งานได้ดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่เป็นเงินโบนัสพิเศษของคุณ 100,000 บาท
สงสัยคงมีคนแถวนี้ได้เห่าเหมือนหมาแล้วสินะ
คุณฟีฟ่าครับ อย่าไปฟังผู้หญิงคนนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง งานโปรเจกต์นี้ก็คงให้ผู้ชายคนอื่นช่วยทำแล้วก็คงเอาตัวเขาแลกแน่ๆเลยครับ
แต่ว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยมะนาวไม่เคยหวังพึ่งผู้ชายที่ไหนเลยนะครับ
ทั้งหมดเป็นเปลือกนอกที่ผู้หญิงคนนี้สร้างขึ้นมาครับ คุณฟีฟ่าครับ คุณฟีฟ่ารู้จักผู้หญิงคนนี้น้อยเกินไปแล้วล่ะครับ
นี่คุณกำลังหมายความว่าคุณรู้จักภรรยาของผม ดีกว่าผมเสียอีกงั้นเหรอครับ
ภรรยา นี่เธอเป็นภรรยาของคุณฟีฟ่างั้นเหรอ
อือฮึ
คือผมผิดไปแล้วนะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมมันมีตาหามีแววไหม ขอโทษจริงๆครับ
หลีกนะคะที่รัก ใช้อำนาจรังแกคนอื่น พอรังแกไม่สำเร็จก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายทำให้คนอื่นเสียหาย คนอย่างคุณอะมันไม่เหมาะที่จะทำงานในบริษัทนี้ คุณถูกไล่ออก
คุณฟีฟ่า เฮ้ยโถ่เว้ย